ถ้าคุณเลือกถอยจากความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาจะทำอะไรไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่ไพ่สำรับนี้นะคะ จะบอกกับเราว่าอย่างไรบ้างนะ เป็นพลังงานรวมนะคะ ดวงของหลายๆคนรวมกันค่ะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะ เรามาเช็คพลังงานหลักประจำตัวของคุณก่อนนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ เป็นไพ่8ไม้นะคะ ใบที่2ของคุณนะคะ เป็นไพ่ The World ค่ะ ใบที่3ของคุณนะคะ เป็นไพ่10ถ้วยนะ จริงๆแล้วนะคะ ต้องบอกว่า ในตอนนี้นะคะ ตัวของคุณเองนะคะ มีความรู้สึกว่าคุณเหนื่อยมากแล้วนะคะ แล้วก็ไม่มีความสุขเลยนะคะ มองไม่เห็นความสุข มองไม่เห็นความสบายใจ มองไม่ออกเลยว่าอนาคตวันข้างหน้านะคะ คุณจะสามารถมีความสุขได้จริงๆไหม แล้วการที่ตัวของคุณเองนะคะ มีความคิดและความรู้สึกแบบนี้นะคะ ก็ทำให้นะคะ ทุกๆอย่าง ในความรักอะค่ะ กลายเป็นไปว่าคุณเองก็ถอดใจจริงๆนะคะ ก็ทำให้คุณนั้นเลือกที่จะถอยออกมา พลังงานของคุณคือหมดใจแล้ว หมดความรักแล้วนะคะ ไม่ต้องการแล้วนะ รู้สึกว่าให้อภัยมาตลอดนะคะ ให้โอกาสมาตลอดเช่นเดียวกัน แต่ว่าตัวของเขาเองนั้นนะคะ ไม่เคยรักษาโอกาสที่คุณให้เลย นี่คือพลังงานของคุณนะคะ พลังงานของคนธาตุไฟ พลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ แล้วก็พลังงานของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ แล้วเรามาดูพลังงานในฝั่งของเขานะ สองไม้นะคะ The Star ค่ะ หนึ่งไม้นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ แล้วก็พลังงานของคนราศีกุมนะคะ จากพลังงานของเขานะ บีก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วตัวของเขาเองนะคะ ก็ดูเป็นคนที่ค่อนข้างนะคะ เหมือนกับ ไม่ตั้งความหวังอะไรกับชีวิตเลยนะคะ ใช้ชีวิตตามใจตัวเองในทุกๆวันค่ะ ใช้ชีวิตตามอารมณ์ตามความรู้สึกเท่านั้นเลยนะคะ ไม่ได้มีการมองหรือการวาดฝันนะคะ อนาคตระยะไกลเหมือนที่คุณเองคิดนะคะ ตัวของคุณเองเป็นคนที่วางแผนอนาคตนะ แล้วคุณเองก็เคยพูดกับเขานะคะ ถึงสิ่งที่คุณเองอยากจะให้มันเกิดขึ้นในอนาคตวันข้างหน้า ถามว่าแล้วเขาอะค่ะ รับรู้ไหมนะคะ แล้วเขาอะค่ะ อยากที่จะทำให้ทุกอย่างนะคะ มันเป็นแบบนั้นไหม ก็ต้องบอกว่าตัวของเขาเองรับรู้นะคะ แล้วก็อยากที่จะให้สถานการณ์ต่างๆนั้นน่ะมันดีขึ้นด้วยล่ะค่ะ แต่ทีนี้นะคะ ด้วยความที่ตัวของเขาเองในบางครั้งอะนะ เขาก็รู้สึกว่าเขาก็อาจจะไม่สามารถที่จะมาเป็นคู่ที่ดีให้กับคุณได้นะคะ บางทีอาจจะมาจากการที่คุณและเขามีอายุแตกต่างกันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ก็เลยทำให้ตัวของเขาเองเนี่ยไม่ได้คิดที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้เอาไว้ตั้งแต่แรกนะคะ เพราะคุณให้อภัยเขาตลอดไงก็เลยกลายไปเป็นแบบนี้ แต่ตอนนี้เหมือนฝั่งชีวิตของเขาเองน่าจะมีอะไรเข้ามาให้เขาได้มีการเริ่มต้นนะคะ เพราะว่าไพ่หนึ่งไม้อะค่ะที่ขึ้นมาตรงเนี้ย มันก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าตัวของเขาเองนั้นมีการงานใหม่ๆนะคะ สังคมใหม่ๆเข้ามานะคะ แต่ว่าพลังงานของเขาก็อย่างที่บีพูดไปแล้วว่าเขาดูเป็นคนที่ใช้ชีวิตเรียกว่าไม่ได้มองอนาคตระยะไกลนะคะ นี่คือพลังงานของเขา แล้วเรามาดูกันนะคะว่าถ้าคุณนะคะเลือกที่จะถอยออกจากความสัมพันธ์นี้เขาจะทำอะไรไหม สี่ถ้วยนะคะ 10เหรียญ เด็กถือไม้นะคะ Strength นะ The Lover นะคะ แล้วก็ The Emperor นะคะ ต้องบอกว่าถ้าหากว่าคุณนะคะถอยออกจากความสัมพันธ์นี้ ถามว่าเขาจะทำอะไรไหม บีก็บอกได้เลยว่าเหมือนตัวของเขาเองนะคะ ก็จะไม่ทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้เหมือนกันนะคะ เนื่องจากว่า Strength ออกมาตรงนี้ เราปิดท้ายด้วย The Emperor ไพ่ทั้งสองใบนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าตัวของเขาเองนั้นบางครั้งก็ไม่รู้ว่าตัวเองนะคะจะสามารถทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ได้ไหม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาสามารถทำได้ถูกไหมคะ เขาสามารถพูดคุยกับคุณได้ เขาสามารถให้เวลากับคุณได้ เขาสามารถทำให้ทุกๆอย่างมันกลับมาเป็นสิ่งที่ดีๆต่อกันได้ แต่ตัวของเขาเองนั้นเลือกที่จะไม่ทำ เลือกที่จะปล่อยให้ทุกอย่างมันผ่านพ้นไป เลือกที่จะปล่อยทุกอย่างมันจบไปนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบีบอกได้เลยว่าถ้าคุณถอยเขาจะยังไม่ทำอะไร เพราะความที่เขาเองมีอัตราความเป็นตัวตนสูง อย่างที่บีพูดไปว่าเขาสนใจแค่ ความสุขในปัจจุบัน เขาไม่ได้มองอนาคตระยะไกลนะคะ เขาก็เลยยังไม่ได้คิดว่าถ้าวันหนึ่งไม่มีคุณจะเป็นยังไง แต่ทีนี้นะคะ ถามว่าแล้วถ้าหากว่าเวลาผ่านไปมากกว่านี้ล่ะนะคะ หลังจากที่คุณเงียบหายไปนานแล้ว เขาจะทำอะไรไหม ขึ้นมาเป็น The Sun นะคะ 8เหรียญนะ แล้วก็1ดาบอ่ะโอเคแน่นอนถ้าหลังจากที่คุณเงียบละหายไปนะคะระยะเวลา1เดือนนะคะ2เดือนอ่ะระยะเวลาประมาณนี้ตัวของเขาเองก็จะมีการขยับนะคะคือเขารู้แล้วว่าการไม่มีคุณน่ะมันไม่มีความสุขนะคะเขารู้แล้วว่าการที่ไม่มีคุณน่ะชีวิตของเขาอะค่ะมันแย่แค่ไหนนะคะแล้วการที่เขาตื่นรู้ได้แบบนี้เขาเองก็จะมีการ ติดต่อคุณนะคะหรือแม้กระทั่งการเดินทางมาพบมาเจอกันกับคุณก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะว่าตามพลังงานหน้าไพ่นะคะมันเป็นพลังงานที่บ่งบอกว่าเมื่อเขารู้ตัวแล้วตัวของเขาเองจะทำให้สถานการณ์ต่างๆระหว่างคุณกับเขาได้มีการเริ่มต้นกันอีกครั้งหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเพิ่มนะคะว่า ถ้าหลังจากที่เขาเองติดต่อคุณแล้ว แล้วคุณให้โอกาส อนาคตจะเป็นยังไงอีกนะคะมาดูเพิ่มกันอีกนิดหนึ่ง เหมือนเดิมอะค่ะ The Magician ขึ้นมาใบแรกเลยก็คือเขาก็เป็นเหมือนเดิมนะคะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยค่ะเห็นไหม The Magician นะคะอัศวินถือไม้แล้วก็8ดาบเพราะฉะนั้นเราเนี่ยทุกอย่างมันเป็นเหมือนเดิมเลยค่ะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไม่ได้มีอะไรดีขึ้นนะคะก็เหมือนกับว่าเขาแค่จะพูดเพื่อดึงคุณกลับมา แต่พอคุณกลับมาแล้วเขาเองก็ไม่ได้สนใจจริงๆว่าคุณจะเป็นยังไง เขาจะทำให้ความสัมพันธ์กลับไปอยู่ในสภาวะของความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนนะคะกลับไปอยู่ในสภาวะของความสัมพันธ์ที่มันคาดหวังอะไรไม่ได้เลยเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเราเนี่ยค่ะถ้าถามว่ามันมีประโยชน์ไหมมันคุ้มที่จะกลับมาไหมบีบอกได้เลยว่าพี่ไพ่เขาบอกว่าไม่คุ้มนะคะ แต่ทางนี้ทางนั้นแล้วนะคะก็ขึ้นอยู่กับคุณเลยนะว่าคุณนะคะจะยังให้โอกาสเขาหรือเปล่า แต่ถ้าตามพลังงานหน้าไพ่นะบีก็บอกได้เลยว่ามันไม่คุ้มเลยนะคะ ไม่คุ้มที่จะกลับมาแล้วเสียใจกับเรื่องเดิมๆเรามาดูในส่วนของไพ่ Oracle นิดนึงนะคะ ไพ่หมายเลข61นะไพ่หมายเลข13นะคะไพ่หมายเลข29หมายเลข56ค่ะ หมายเลข71นะคะแล้วก็หมายเลข17เห็นไหม ขนาดพี่ Oracle น่ะยังออกมาแบบเดียวกับพี่ทาโร่เลยนะคะว่าการกลับมานะคะหรือการตามของเขาอะค่ะที่ทำให้คุณกลับมาเนี่ยก็จะกลับมาแค่ประเดี๋ยวประดาวเท่านั้นนะคะกลับมาแค่พักๆคู่ๆเท่านั้นเองนะคะแต่เขาเองไม่ได้คิดที่จะมองอนาคตระยะไกลคุณเห็นไหมคะไพ่ของการตัดฝันนะไพ่ของการตัดฝันไพ่ของการตัดนะคะบางสิ่งบางอย่างที่มันควรจะไปได้ไกลตัวของเขาเองก็เลือกที่จะไม่ทำให้มันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วนะคะต่อให้เขาเองจะบอกคุณว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะแล้วก็ให้คำสัญญากับคุณน่ะพี่ไพ่เขาย้ำตรงนี้เลยนะคะว่าเขาไม่สามารถที่จะทำแบบนั้นให้กับคุณได้ ขึ้นอยู่กับคุณเลยนะว่าคุณจะยังให้โอกาสเขาไหมนะคะ เรามาดูในส่วนของวันเกิดวันที่นะคะแล้วก็ราศีเพิ่มเติมนะ ราศีเมถุนนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 3 คนที่เกิดวันที่ 25 ค่ะ คนที่เกิดวันที่ 7 นะคะ หรือว่าคนที่เกิดในราศีตุลค่ะ คนที่เกิดวันที่ 15 นะคะ คนที่เกิดวันจันทร์นะ หรือคนที่เกิดวันที่ 14 ค่ะ ส่วนตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับวันเดือนปีเกิดเบอร์โทรศัพท์บ้านเลขที่เลขบัตรประชาชนนะคะ สามารถที่จะเกี่ยวได้ทั้งหมดเลยนะคะ ก็มีเลข 61 13 29 55 71 นะคะ แล้วก็ 17 ค่ะ โอเคนะคะ นี่คือทั้งหมดของคลิปนี้ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ